ต้องมาดูแล้วครับดูมาดูมาดูว่าจะจริงไหม
โปรน้ำตาไหลนะครับซื้อหนึ่งคันแถมหนึ่งคันนะฮะโปรโมชั่นน้ำตาไหล
ครับ <laughs>
เดียวเลย
ทีเดียวไหม
ใช่ค่ะ
นะวันนี้ให้จริงไหม
เยี่ยมมากเลยค่ะเยี่ยมเยี่ยมมากเลยค่ะ
มันไม่มีนะแบบเนี้ย
เดี๋ยวเราไปถามเฮียนะครับ วันนี้มีส่งมอบรถหนึ่งคันแถมหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าเฮียรู้เรื่องไหม เฮียครับมีส่งมอบรถหนึ่งคันแถมหนึ่งคันครับเฮีย เฮียเฮียรู้รู้เรื่องยังครับ
ไม่รู้เรื่องเลยใครไปทำกับมันนะ ฮะ หานเอ้ยหาน
ระเบียงแล้ว
ฮะ
ระเบียงครับผม
แล้วใครไปขายรถแถมซื้อหนึ่งคันแถมหนึ่งคันต้น
ใช่ครับเซลครับเซลเซลโย
ฮะ เหนียวเลยเหนียวเลย เหนียวเลย
เดี๋ยว
เราออกไปยังลูกค้าออกไปยัง
ยังครับลูกค้าอยู่อยู่นี่เลย
แล้วไม่มีใครบอกเฮียเลย
เนี่ยครับบอกวันนี้ครับเฮีย
ฮะลูกค้ามาถึงนี่เหรอ
ใช่ครับลูกค้ามาถึงแล้วครับกำลังจะรับรถแล้วครับ
เหรอ คุยไงไม่รู้หมีรู้แดดเลย รู้จักหมีกับแดดไหม
ไม่รู้ เดี๋ยว เดี๋ยวกำลังนะ
เหรอ
โอ้เฮีย
โยโย่อยู่ไหน อ๋อโยกำลังนั่งเหลาอยู่เลย
เดี๋ยว นั่งนั่งอยู่เฮีย
นะ ดูบรรยากาศนะครับที่ลูกค้ามาดูรถนะ เดี๋ยวเฮียไปเซลเซลหน่อยนะ ซื้อรถอะไรต้นเมื่อกี้
ลูกลูกค้าซื้อรถตู้ครับเฮีย
ซื้อรถตู้
หนึ่งคันแถมหนึ่งคัน
แถมลอตเตอรี่
แถมรถตู้หนึ่งคันครับ
เอาไม่ใช่ลอตเตอรี่เหรอ
ไม่ไม่ใช่ครับรถตู้ครับ
โปรลอตเตอรี่แล้วใครแถมรถตู้เนี่ย
ไม่ใช่
ตู้อะไรตู้ปลาเหรอ
รถตู้จริงๆครับเฮีย
อ๋อเหรอ ผมเจอโจทย์แล้วนะครับ เดี๋ยวโย ไปเดินไปไหน หนูถ่ายเอกสารให้พี่โยหน่อยเร็ว ถ่ายพี่โยหน่อย
นั่งนั่งเลยนั่งเลย
เออตอนนี้
เฮียเฮียไม่รู้เรื่องเนี่ยแถมรถหนึ่งคันเนี่ย เฮียไม่รู้เรื่อง
อ้ายอ้ายอ้ายเจ็บโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ย
ได้ ได้กล่าวว่าซื้อรถตู้แถมรถตู้เหรอ
ใช่ค่ะ
ฮะ
ใช่
อ่ะ
เอา
จวบสมน้ำหน้าคุณใช่ไหมหรือสมนาคุณ
โซ โสมนาคุณให้ลูกค้า
ไม่เยียไม่รู้เรื่องไง
อ่ะก็ไม่ได้บอกไงไม่ได้บอกไม่ได้บอก
เดี๋ยวเรา
ไม่ได้บอก
เมื่อกี้หัวล้อนี่แมสลั่นเลย
ก็ไม่ได้บอกเฮีย ก็เลยเห็นลูกค้าออกรถตู้อยากได้รถตู้โยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวแถมให้อีกหนึ่งคันลูกค้าจัดไฟแนนซ์ผ่านรับวันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งคัน <laughs> ไม่ได้บอกเฮีย
โปรโมชั่นไม่รู้หมีไม่รู้แดด
แล้วใครบอกเฮียตอนนี้เนี่ย
เนี่ยต้นประเด็นไปเรียกเนี่ย
โอ้ โอ้โห
ฮะ
เจอซ้อมชุดใหญ่เลยเฮียเนี่ย เออไหนๆก็โยก็ให้ลูกค้าไปแล้วค่ะ ให้ให้ให้ลูกค้าไปแล้ว
ฮะ สอบ
ให้ลูกค้าไปแล้วนะคะเฮียค่ะเรายังไงก็ต้อง ให้ให้ลูกค้ามาแล้วค่ะยังไงก็ต้องให้
ไม่มา งานนี้ครับโดนมัดมือชก
ใช่
นะฮะมัดมือไม่ว่ามัดขามัดแขนถ่วงน้ำด้วย ตอนนี้เต็นท์เป็นของโย
ใช่
นะฮะ
โยมไม่ได้
เดี๋ยวผมจะสร้างบ้านให้โยอยู่ที่นี่นะเป็นบ้านเสาเดียว
ก็ไม่ได้ไม่
เดินขึ้นง่ายๆไงจะได้ไม่หลงไงเป็นบ้านเสาเดียวเดินขึ้นไปเลย
โอ้ กลัวจะตกบันได
เออแล้วจะให้บริวารโยด้วยนะมีบริวารปุ๊บอ่าแล้วก็มีคนมาลำให้ตลอดเลย
ไม่รอบนั้นเราขอรถสักสิบคันได้ไหมคะจอดข้างๆ
อ่ะ แล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเผาไปให้ โอเค สวัสดีครับพี่
ครับครับสวัสดีครับ
ยินดีและดีใจกับพี่ด้วยนะเขาเรียกว่าโปรโมชั่นน้ำตาไหล
ครับครับครับ ครับ
<laughs> คืออย่างนี้ อ่าคือโยเนี่ย เขาเขาลองเขาลองแบบลองลองลองโปรโมชั่นกับผม
ครับ
อ่าผมเลยบอกว่าคือใจเนี่ยคือตอนแรกอ่ะคืออยากจะให้รถเนี่ยคือให้ไปไปใช้เป็นสาธารณประโยชน์ ตอนแรกเนาะ
ครับ
อยากให้ใช้เป็นสาธารณประโยชน์ผมก็โยเลยบอกว่า ลองให้แบบให้ลูกค้าไหม คือซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเผื่อลูกค้าจะไปไปไปใช้แบบรับนักเรียนหรือไปใช้ในในแบบกู้ภัยหรือว่าช่วยรับคนป่วยโควิด
ใช่ ครับ
ใช่ไหมฮะก็เลยพี่พี่ดู YouTube กี่โมงนะ
โอ้ตีสามน้องคนตื่นมาตีสาม
<laughs> ดู
ตีสาม
ดู YouTube ตีสามเป็น
เออตีสาม
อ่าเป็นคนที่โชคดีคือ
ประมาณนั้นครับบอกลงยูทูบผมผมดูในยูทูบนะ
นะฮะ อ่า
มันห้าสิบห้านาทีอ่ะปล่อยไปใหม่ๆเลยผมว่าเอ๊ะ
<laughs>
สงสัยจะเป็นคนแรกหรือเปล่าวะตื่นมาโชคดีว่าขี่รถมาที่แรก
เออ
จะมาดูหัว ตู้หัวจรวดตามแถววังน้ำเย็น
อ่าอ่าครับพี่
มันไม่มีก็เลยขี่บนมาบนโอ๊ยนึกได้ว่าใช่หรือเปล่าวะไปดูของแถมกันนะวะ
อ่า เออ ได้เจอ แล้ววันนี้จริงไหม
จริงจริงครับ
ซื้อหนึ่งคันแถมหนึ่งคันจริงนะ
ใช่จริงครับจริงนะใช่เลย
ราคาโอดอกให้ทั้งสองคันเลย
ใช่ครับใช่
โชคโชคดีโชคดีและดีใจด้วยนะฮะโปรน้ำตาไหลนะครับซื้อหนึ่งคันแถมหนึ่งคันนะฮะโปรโมชั่นน้ำตาไหล
ใช่ ครับ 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 <laughs>
ที่นี่ทีเดียวเลย
ทีเดียวไหม
ใช่จ้ะ
นะวันนี้ให้จริงไหม
เยี่ยมมากเลยค่ะเยี่ยมเยี่ยมมากเลยค่ะ
มันไม่มีนะแบบเนี้ย มันไม่มีนะผมว่าผมไม่เชื่อนะที่แรก <laughs> ผมไม่เชื่อ
ไม่มีป่ะ เห็นไหมฮะ ได้ฮะ
ผมมามาได้ถามเซลล์เขาบอกเซลล์เขาบอกได้ผมแถมจริง
อ่า น่าคือกล้ากล้าพูดในในสื่อออนไลน์อย่างนั้นก็ต้องกล้าให้นะฮะ
ๆครับครับ
ให้จริงแจกจริงนะครับ
ผมว่า อ่า
ซื้อหนึ่งคันแถมหนึ่งคันนะครับยินดีกับพี่ทั้งสองคนด้วยนะครับ
ครับ ครับครับครับ
ยินดีด้วยครับไปรับไปเรือทั้งคู่นะครับ
ครับครับ ครับครับครับ
ครับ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 สวัสดีครับพี่ครับ
ครับครับ ครับ ของแท้แน่นอนหนึ่งว่า ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเนาะ
ถ่ายรูปเอากุญแจ
มันไม่มีไงผมว่าไม่มีเลย
ไม่มีนะ
ไม่มีไม่มี
เดียวเลยแล้วเนี่ย
ซื้อหนึ่งคันแถมหนึ่งคัน
เกิดเกิดมานานแล้วแต่เพิ่งเพิ่งเห็นเนี่ย
ถูกใจคันไหนมากกว่าคันนี้หรือคันนู้นเนี่ย
ผมถูกใจทั้งสองคันแหละครับ แถมแถมไม่ใช่ไม่ใช่รถอีแต๊กเนาะไม่ใช่รถจักรยานเนาะของแถมเนาะ
ใช่
อันนี้มันรถตู้หัวจรวดปีสองพันสี่ป่ะ
ใช่ ใช่ใช่แถมเป็นคันเลย
ใช่ แถมไม่ได้ไม่ได้จูงนะขี่เลยนะเนี่ย
มีมีอะไรอยากบอกจากคนทางบ้าน
โอ้ อ่า ต้องมาดูแล้วครับดูมาดูมาดูว่าจะจริงไหมแถมที่ผมได้ไปของแถมจริงๆเลยไม่ได้หลอกรถรถไม่ดีที่นี่ไม่ขายครับแต่รถเจ๋งๆครับ
ถูกใจเนาะ ถูกถูกใจของแถมไหมเนี่ย
โอ้ย
นี่แมน
ทั้งสองครับทั้งสองอันเลย
เนาะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเนาะอันนี้ก็เดี๋ยวเอาไปวิ่ง เอ้ยเอารถ
กินข้าวพี่
บ่า
กินข้าวก่อน
อ๋อ
พ่อกินข้าวยัง
เดี๋ยวผมไปกินข้าวตลาดพาลูกพ่อไปกินที่ตลาดครับ
กินข้าวที่ไหน ฝากฝากให้พ่อกินข้าวพันหนึ่ง แจกค่าข้าวพ่อพันหนึ่ง ให้พ่อกินข้าว
ครับครับ
ใจใจใจ
ได้ดีได้รถฟรีคันหนึ่ง ฟรีกันอีก
เลี้ยงข้าวกลางวันพันหนึ่งเห็นบอกพ่อจะไปกินข้าวไง เลี้ยงพ่อไปกินข้าวพันหนึ่ง
สุดยอดสุดยอด
โน้
ข้าวทั้งรถคันหนึ่ง
อยากให้
มา
ขึ้นรถนะครับพี่ ไหว้พญานาคเป็นร่ำรวยนะครับ ยินดีและดีใจกับลูกค้านะครับเมื่อกี้ลูกค้านะฮะยังไม่ทานข้าวนะครับเฮียก็เลย ดูแลอาหารอาหารให้ลูกค้ามื้อกลางวันนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ ที่เขาเนาะ
ใช่ครับพี่
ตาแดงๆนิดนึง
ใช่
เฮียก็จะตาแดงไปด้วยเลยเมื่อกี้ลูกค้าตาแดงเฮียก็จะตาแดงไปด้วย นะครับ
<laughs>
ดีใจกับเขาด้วยจริงๆนะฮะ
ครับ
อ่า แล้วก็ลูกค้ารถอีกคันหนึ่งจะไปวิ่งรับนักเรียนนะฮะ
ใช่ครับ
อ่าจะไปรับอนาคตของชาติเนาะ
ครับผม
อ่า นะฮะบรรยากาศรับรถนะฮะซื้อหนึ่งคันแถมหนึ่งคันของเฮียบริษัทสมชายคาร์เซ็นเตอร์นะครับ
ใช่ครับ ใช่ สวัสดีครับ
เอาพ่อไปพ่อ เอาพ่อบีบแต่สามเทือปิดปิดปิดหน่อย
อืม เดินทางปลอดภัยครับ
ครับผมครับ ครับพี่ ซื้อหนึ่งคันแถมหนึ่งคันนะฮะ
อืม
โปรโมชั่นน้ำตาไหลนะครับ
<laughs>
นะลูกค้าดีใจเฮียน้ำตาไหล นะฮะลื่นล้มทำรถตู้หายไปคันหนึ่ง
อืม
ดีใจดีใจมากนะครับ โจทย์มาฮะ ตัวดีมาแล้วเนี่ยตัวดีนะฮะ เตรียมอยู่บ้านเสาเดียวได้เลยตัวดี
ขายรถไม่ปรึกษา